สวัสดีเพื่อนๆสาวกคาราโนกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะต้องบอกเลยนะว่าเป็น combo สำหรับใครหลายๆคนเลยที่เคยขอกันมาเยอะมากบอกว่าพี่ช่วยลองทำ combo หก นอแมนให้ดูหน่อยหก นอแมนมันสามารถเล่นได้โหดไหมนะครับเออสำหรับคลิปนี้มีคำตอบนะฮะจะโหดไหมเป็นยังไงไปชมกันเลยครับสวัสดีเพื่อนๆสาวกคาราโนกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะ ผมมาพร้อมกับ combo ใหม่ใช้ไล่กว่าเดิมนะฮะอ่าซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะว่า combo นี้เนี่ยถูกใจสายนอแมนแน่นอนนะ มีคนขอมาบอกว่าพี่ผมอยากรู้ว่านอแมนเนี่ยถ้าหากว่าจะเล่นไปจนจบเกมอ่ะมันจะพอเล่นได้ไหมนะครับเออเมื่อนานมาแล้วแหละเคยมีคนถามมานะฮะแล้วผมก็เลยให้คำตอบไปว่านอแมนเนี่ยมันเป็น combo ที่เอาไว้ใช้เล่นต้นเกมถึงกลางเกมนะครับท้ายเกมเนี่ยหกนอแมนมันก็ไม่โหดแล้วนะควร จะเปลี่ยน combo นะแต่วันนี้นะครับผมจะมา
The door to another dimension opens now!
อ่าเขาเรียกว่าอะไรลบคำพูดของตัวเองให้ดูนะครับว่านอแมนเนี่ยสามารถเล่นยันจบเกมได้นะแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะผมรู้สึกว่าผมน่าจะต้องเล่น Open Fort นะครับก็คือขายหมากทิ้งให้หมดเลยเพราะว่าไอเทมเราดีแต่ว่าหมากเราไม่ดีเว้ยเราควรใช้ต่อเนื่องดีกว่าในขณะที่ผมคิดว่าไอเทมผมดีแล้วนะฝั่งตรงข้ามครับชิ้นแรกตัดเลือดฮะขอบคุณ My God ไม่เป็นไรฮะแค่ชิ้นเดียวครับเพราะว่า combo ของเราแล้วน่ะมันมันเน้นในเรื่องของการสะท้อนนะครับเพราะว่าหกนอแมนเนี่ยคุณสมบัติของมันก็คืออ่าสามารถสะท้อน damage กลับไปได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอืมคือพวก ดี พี เอส damage เนี่ยโดนนอแมนเราตายตายแน่นอนนะครับพวกแบบว่าเผ่า carry อย่างเงี้ยที่ใช้ยอนเป็น damage หลักหรือว่าเทลอะไรอย่างเงี้ยนะรับรองว่าแป๊บเดียวร่วงตายเองนะฮะยิงเราอะนะครับแต่ว่าช่วงต้นเกมนี้ก็แล้วแต่สไตล์การเล่นนะครับบางคนก็อาจจะคิดว่าพี่ครับเสียเลือดต้นเกมเยอะๆเนี่ยมันดีเหรอพี่ก็แล้วแต่นะครับสำหรับผมคิดว่าถ้าต้นเกมเนี่ยไหนๆเราก็เสียเลือดแล้วอ่ะเราควรได้เงินกลับมาเว้ยถ้าเราเสียทั้งเลือดแล้วเงินก็ไม่ได้อะนะไม่ไม่ไม่ได้เลยเลยเนี่ยไม่คุ้มเลยนะครับเพราะฉะนั้นรอบนี้นะฮะเราจะ Open Fort นะครับยอมเสียเลือดเพื่อแลกกับเงินนะเออรอบที่สี่นะครับมีคน Open Fort ค่อนข้างเยอะนะถ้าเจอคน Open Fort เหมือนกันถือว่าดีนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันไปว่ารอบนี้เราจะเสียเลือดเพิ่มไหมตอนนี้อยู่ที่เก้าสิบเอ็ดนะถ้าหากว่าเจอ Open Fort เหมือนกันก็น่าจะเหลือประมาณแปดสิบ แปดสิบเก้าใช่ไหมไม่แปดเก้าก็แปดสิบแปดอะประมาณนี้เจอคนไม่ลงหมากก็เสียเลือดนะอ่านี่ไงลบสองโอเค
I'll let my fists do the talking.
เหลือแปดเก้าผมซื้อทางด้านของแลนมาไว้ก่อนเลยนะครับเพราะวันนี้เราจะเล่นเป็นนอร์แมนนะฮะแลนขึ้นหนึ่งตัวที่เป็นนอร์แมนนะ โอ้หมาก ดีครับมียอน
A What is my time?
มีกิลเดอร์ครับ
I can bench press forty gold bars.
ซื้อให้หมดแล้วลงได้เลยเนี่ย
The sun, look upon my...
You ready for this?
สามตัวนี้ก็เป็นนอร์แมนนะ
Master of the secret.
ทั้งแรด
My time to shine!
เอมิลี่ แล้วก็อ่าชื่ออะไรว่าไวโอเลตนะครับ เป็นนอร์แมนหมดเลยนะฮะ แล้วก็เล่นคู่กับยอนกิลเดอร์ เป็น combo สองเซนสามนอร์แมนฮะ มาดูกันว่า item จะเป็นอะไรในชิ้นนี้นะฮะ จริงๆโฟกัสที่พลังงานจะดีที่สุด แต่ว่าถ้าไม่ได้พลังงานก็ขอเป็นเกาะนะครับ พวกแบบไกอาเกาะเกิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะมีประโยชน์มากในตอนช่วงท้ายเกมนะ ได้มาเป็นซับฟ้านะฮะ โอ้โห มากเราไม่ได้ดีเลยนะสำหรับตอนนี้ ซับฟ้านี่ดีสุดก็น่าจะต้องเป็นแรดนะครับปกทอยนะฮะ เอมิลี่มันได้แค่หนาเว้ย แต่ว่าถ้าให้แรดเนี่ยมันจะสามารถ skill ได้ด้วยนะครับ น่าจะตัดหมากคู่ต่อสู้ได้ ตอนนี้ผมอัพขึ้นเวลหกไปก่อนนะ แต่ว่ายังไม่ลงหมากเพิ่มนะฮะ คือเราตั้งใจที่จะเอาแพ้ต่อเนื่องอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องลงหมากเพิ่มขึ้นไปนะครับ แค่อัพเวลให้รอบต่อไปเนี่ยมีโอกาส reroll และได้หมากที่ราคาสูงๆเอาไว้ดีกว่านะ ย้อนซอยไป ไหวไหมเนี่ยมีแรงตีเปล่าย้อน โอ้โห ตัดหมากได้ โอเค ตัดได้ตัวหนึ่งจากห้า ตัดเลือดครับมาแล้วฮะ ของดีเลย ตัดเลือดนี่ยังไงก็ต้องหยิบแล้วนะ ถึงแม้เมื่อกี้จะมีไกอาก็ตามแต่นะฮะ แต่ตัดเลือดยังไงก็ดีกว่านะฮะ แน่นอนแล้วครับว่าต้องให้พี่ยอนนะครับ คือเราจะต้อง อ่า เสียเลือดให้น้อยที่สุดนะครับ อืม มีทูเลน
I will stop at nothing.
แต่ว่า จริงๆ combo ของเราไม่ต้องใช้ทูเลนนะ
Whip.
เออ ถ้า
I feel alive.
ถ้าจะเล่นทูเลนต้องเล่นคู่กับลอเรียวนะครับ ซื้อไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวรอลอเรียวมาค่อย ค่อยเอาลงคู่ก็ได้นะ เน้นหนาๆไว้ก่อนนะฮะ ถ้ามีคิวเลนตอนนี้เราจะได้สาม สาม Shadow Hand เลยนะ มีแรงแล้วเนี่ย ย้อนยิงหน่อย ตัดเลือดที่ให้ไปอ่ะ ใช้เป็นประโยชน์ ตัดเอาไว้เยอะๆ ตัดหมากให้หน่อย อึ๊บ อีกสักตัว มันเด้งเลือดจากแอนเนสนะฮะ โอเค สวยครับ ตัดหมากได้อยู่ฮะ ขออีกตัวได้ปะ อีกตัวนึง อีกตัวนึง อีกตัวเดียวพอนะ โอ้โห ไม่ได้ แต่ก็ดีแล้วฮะ เรากำลังแพ้ต่อเนื่องอยู่ครับ ถือว่าคุ้มมาก แล้วก็ได้ลอเลี้ยวมาฮะ สวยๆเลย ทูเลนนี่ไม่ต้องซื้อนะ เราไม่ทำสองดาวอยู่แล้ว
Mercy's only for the deserving.
เราจะเล่นเป็นคู่ลอเรียลทูเลนนะครับ หรือว่า อ่า เดี๋ยวนะ ตอนนี้เราจะ
Kneel before your master.
ยังไม่สู้ให้ชนะนะครับ ก็เล่นตามแผนไปก่อนนะ แพ้ต่อเนื่องถือว่ารวยจัด อืม โอ้ยอนผมโดนแรงเบเกอร์นะครับ สลับมา แต่ก็ถือว่าตำแหน่งดีอยู่นะฮะ ได้ยิงฟรี โอคิวเดอร์ล่วงไปแล้ว ตัดคิวเลนให้อีกสักตัวได้ป่ะยอน อีกทีนึง โอเคสวย ถือว่าดีมากๆเลยนะฮะ เลือดเราหกสิบสาม แล้วก็เข้าสู่รอบที่แปดแล้วนะครับ เราจะเสียเลือดฟรีอีกหนึ่งราวเท่านั้นนะฮะ น่าจะ น่าจะไม่ต่ำกว่าห้าสิบแน่ๆ โอ เคมีดาร์ซี่ครับ
The door. Battle, battle
อ่า เอาเวลเลย
is life.
เอาคิว เลนลง
You have no idea.
จะได้เป็นสองเฟเดอรัลนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเตรียมขึ้นเวลแปดในรอบที่สิบเอ็ดนะ รอบนี้เราก็ปล่อยแพ้ไปก่อนนะครับ ตามสูตร combo นี้เล่นเล่นง่ายๆเลยนะ ก็คือตัวแบกของเผ่านอร์แมนเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วว่าต้องเป็นเทนนะครับ ถ้าเราขึ้นเวลไวเจอเทนเร็วสบายเลยเว้ย คือต้นเกมเจอเทนนี่คือแบบ easy game อะ โอ้ยยอนกูจะโหดเกินไปปะ แต่น่าจะแพ้นะ โอเค ยอนหนึ่งหนึ่งกันสองดาวก็น่าจะกินหนึ่งดาวแล้ว อ่า สวยครับ เราตัดหมักเขาได้เยอะมากเลยฮะ เลือดเหลือห้าสิบเจ็ดนะ โอ้ บัตเตอร์ไฟครับ ฟอเรนติโนมาแล้ว โอเค หยุด ไว้แค่นี้ก่อน
Hmm, the fragrance of romance is true love.
ผมว่าเดี๋ยวผมอาจจะ ต้องขายพวกแบบอันนี้ออกละ เอ่อ โลก ยอน
Shall I compare thee to a summer's day?
ยอนเก็บ ไว้ก่อนได้ รอบนี้ยังต้องใช้ยอนอยู่นะสู้กับคีป เพราะว่าเดี๋ยว damage ไม่ไหว แต่เราได้ทางด้านของโลกมา ก็จะทำให้กลายเป็น อ่า fighter สองกับ ฟอเรนติโนนะฮะ ตอนนี้ combo เรามันยังไม่หกนอร์แมนเลยนะเว้ย เพราะว่าเราได้ฟอเรนติโนมาค่อนข้างช้ามากเลยนะ ฟอเรนติโนจริงๆต้องได้ตั้งแต่ต้นเกมนะ แต่ว่ามันได้ช้า แต่ก็ไม่เป็นไรอะ อุ้ย ได้เกาะมา โอเค ได้อยู่ เดี๋ยวเราจะให้ฟอเรนติโนใส่ Shield of Loss แล้วก็ทอยพร้อมกับซับฟ้านะฮะ เราเลือกสองดาวแล้ว ขึ้นเวลแปดไปเลยครับ จากนั้น reroll หนึ่งกรึบ ไม่เจออะไรเลย อ่า แต่ผมว่าหมากผมตอนเนี้ยมันพอสู้ได้แล้วเว้ย อันนี้ให้ฟอเรนติโนเลยฮะ อืม
Look at this pretty blade.
เอาไปให้หมด โอเค รอเลี้ยว โอเค สวย อ่ะ ปล่อยไว้ประมาณนี้ เออ จัดหมากให้มันดีๆหน่อย อืม สามนอแมน สามนอแมน
Master of the
ผมเอาเอมิลี่ลงไปนะ มันจะได้ถึกกว่านิดนึง ให้รอเลี้ยวได้ skill ฟรี แล้วมีตัดเลือดอะยังไงเราค่อนข้างไหวชิวนะครับ combo เรามันตอนนี้มันคือไม่ได้ easy อะ พร้อมที่จะตบที่หนึ่งแล้วอะ แล้วตบได้ปะ แล้วตบได้ไง ที่หนึ่งอะเลือดเด้งไอ้ไม่ใช่เงินเด้งมาเป็นสามสิบแล้วครับ เงินสามสิบเหรียญเนี่ยจะทำให้เราแบบว่ากลับมาเฟื่องฟูอีกครั้งนะ ถึงแม้ว่าเราจะไฮ อ่า fast แปดมานะฮะ และได้แรงเบเกอร์มาคู่กับฟลอเรนติโนอย่างนี้ easy game เลยแน่นอน เปิดมาสลับตำแหน่งแทง แล้วก็รอเลี้ยวไป โอ้เพต้า
Magic.
อลิสก็ต้องใช้อยู่แล้วฮะแอนเนสนะครับสวย อ่าผมสามารถเล่นเป็นสี่ support ได้แล้วนะ
This is the source of all powers.
ผมเอา อลิสลง แอนเนสลง โอเค จัดตำแหน่งหน่อย ยอนไม่ช้าละ อ่ะ โอ้ย ผมลืมสลับแดงเบเกอร์ โอ้โห แต่เอ้ย เหมือนจะ เหมือนจะได้อยู่มั้ง ได้อยู่ปะ ผมลืมเอาแรงเบเกอร์ย้ายไป ช่องบนหนึ่งช่อง แต่รอเลี้ยวผมได้ skill ฟรีอยู่ก็น่าจะไหวนะ อืม เดี๋ยวผมจะต้องรีบทำ พวกตัว ราคาเหรียญน้อยๆให้สองดาวให้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาร์ซี่ อลิส แล้วก็แอนเนสนะฮะ ได้มา อีก โอ้โห
The door to another dimension.
ฟลอเรนติโน ยังไม่สองดาวนะ แต่ใกล้แล้ว เพต้ามาสองตัวแล้วครับ
Relax. I'm not going
ฟลอเรนติโนก็ไม่สองดาวทีว่ะ โคตรช้าเลย
much.
อลิสกับแอนเนสเนี่ย น่าจะต้องสองไล่ๆกันนะฮะ แต่ฟลอเรนติโนตอนเนี้ยควรต้องสองดาวก่อนเลย เพราะว่าถ้าช้ากว่านี้เดี๋ยวฟลอเรนติโนมันจะกากแล้ว เออลืมย้าย ต้องเอาฟลอเรนติโนย้ายขึ้นข้างบนหนึ่งช่องนะครับอ่าประมาณนี้ เวลามันอ่าแรงมันก็สลับมาเนี่ย มันจะได้ไม่เข้าใกล้ลอเรียวจนเกินไปนะครับ แล้วให้ลอเรียวได้ skill ฟรีนะครับ อ่าสลับตำแหน่งไปเลย ดึงมาแอนเนสอะแล้วก็เปิด skill เลยครับ ผมต้องการให้ลอเรียวเป็นตัวแบกสุดๆนะครับ ผมถึงย้าย item ให้ลอเรียวหมดเลยนะสองสามชิ้น มาได้ถึกๆนะฮะกันทางด้านของฟลอเรนติโนได้ skill เออ สวย โอเค การเงินเราก็ดูดีด้วยนะตอนนี้ ไม่เจอเลยเลย reroll โอเคครับ ดาซี่สองดาวแล้วฮะ ดาซี่นี่ปกติท้ายเกมจะหาซื้อยากนะฮะ แต่ตอนนี้เราสองดาวแล้วถือว่า complete ไปหนึ่งระดับ ผมยังไม่เอาเพต้าลงนะ เพราะตอนนี้เรารู้สึกว่าทางด้านของ อ่าฟอเรนติโนยังมีประโยชน์อยู่นะครับ แต่ถามว่าเอาลงได้ไหมเพต้าลงได้ครับ ลงคู่กับทางด้านของโอเมนไปเลยนะ แต่ต้องเล่นคู่กันนะทั้งเพต้าและโอเมน แต่ผมว่าฟอเรนติโนตอนนี้มันเปิดแพงมันแรงกว่า ก็เลยเอาฟอเรนติโนลงไปก่อนเอาตายไปแล้วฟอเรนกู ไม่เป็นไรเราเลือก spam damage ได้อยู่เรื่อยๆ แรงมากเลยนะเว้ยเราเลือกที่มีตัดเลือดอะ เออ ทุเรนแกตัวเดียวจะทำอะไรได้ นี่กูฮิวใส่หน้าให้ด้วย เออ เอาไปหนึ่งเม็ดเต็มเต็ม โอ้โห รอบนี้ไม่เจออะไรเลยเจ้าค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรา reroll เจอเพต้านาคอสครับ อืม เอาเพต้าลง เอานาคอสลงแทนใครดี ฟอเรนติโนไปเลยเหรอ เอางั้นเลยเหรอ มันเจอคลิปอะมันมันชิลอยู่แล้ว เดี๋ยวผมน่าจะต้องหาวิธีเอาฟอเรนติโนลงอยู่ดีนะ เพราะผมรู้สึกว่าฟอเรนติโนมัน โอ พี กว่า แต่ว่า ตัดเรื่องให้เพต้าก่อนเลย เพต้าสองดาวละ แต่ว่าตอนนี้มันโอ้ Rank Breaker อีกชิ้นเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ถ้าสมมุติว่าถ้าผมเอาลอเรียลทูเลนออก damage จะเอ้ย พลังงานจะพอให้เพต้าได้เปล่าไหมอะ รีหนึ่งกึบไม่เจอ
Life is all just a mirage.
อืม ผมอยากเอา เอาไอ้ลอเรียลลอเรียลทูเลนออกจังเลย Rank Breaker ไม่ใครดีวะ เอ้า ผิดตัว เดี๋ยวเอา
Ah.
งงแล้วกู เอาฟอร์เรนลงนี่ก่อน แล้วก็เอา Rank Breaker ชิ้น ชิ้นไหนวะ ชิ้น ไหนของ
Shall I compare thee to a summer's day?
ของ ของตัวไหนวะเนี่ย ชิ้นนี้ เอาให้อลิส โอ้ ไม่ทัน ต้อง ต้อง ต้องให้ ต้องให้อลิสกับฟลอเรนติโน่นะครับ เพต้ามันจะได้เป่าแบบเต็มเต็มสองตัวเลย โอ้โห แต่ว่าพลังงานไม่พอว่ะ เพต้ามันง้างช้าว่ะ โอ้ พลาดเลยว่ะ อันนี้น่าจะแพ้แล้วเนี่ย เพราะว่าเพต้า skill ช้าเกินไปฮะ พลังงานไม่พอเราเอาทูเรนออกไปแล้ว โอ้ เสียเลือดเลย อุตส่าห์จะ win six ไม่เป็นไร โอ๊บมาใจครับ อ่า เราเอาโอ๊บมาใจมาใส่ให้เพต้าเลยนะ แล้วทีนี้เพต้าเราได้เปิดเป่าเลย ชัวร์ๆแบบไม่มีวัวผสมสวย จากนั้นผมว่าเราสามารถเอาทางด้านของ ลอเรียลทูเรนออกได้แล้วนะครับ
Relax. I'm not going to hurt you.
รีหนึ่งเกือบไม่เจออะไรเลย
Much.
เอาลอเรียลออกแม่งเลยอะ ถ้าเอาลอเรียลออกใส่ให้ เอาของใส่ให้เซฟิล่ากับ
I want this to be fun for the both of us.
อันนี้ก็ได้ ยก item ก่อน อันนี้ให้ฟอเรนติโน อันนี้ให้เซฟิล่า เอ้ย อลิส อลิส อลิสอาจจะได้ skill ได้ skill วะ แต่เพต้าได้เป่าอ่ะ อลิสได้ skill ไหม ได้ skill อยู่ โอ้โห แต่ skill ปุ๊บตายปั๊บ ผมว่าให้เซฟิล่าดีละ ถ้าให้อลิสอ่ะมัน มันตายเร็วเกิน แต่ถ้าให้เซฟิล่า เซฟิล่าน่าจะได้แบบถ่วงเวลาให้เพต้าได้ตีฟรีอยู่ เดี๋ยวย้ายซับฟ้าให้เซฟิล่านะครับ แล้วก็เกาะ อะไรพวกนี้เอาไปให้ฟลอเรนติโนเหมือนเดิม โอเค อืม อลิสควรจะอยู่ข้างหลังนะฮะ แรงเบเกอร์ให้โอเมนไป โอ้
Magic. What is my target?
แต่ว่าตอนนี้นะครับ เรา เราไม่น่าได้ใช้โอเมนนะ ผมน่าจะใช้เป็นนาคอสคู่เพต้า แล้วก็เอาทางด้านของบัตเตอร์ฟลายที่เป็นนอร์แมนมาเชื่อมกับแอสซัสซิน combo ผมที่ตั้งใจเอาไว้นะครับ มันจะเชื่อมกันหมดเลยนะ จะมีทางด้านของนาคอสที่เชื่อมกับบัตเตอร์ฟลายด้วยนะครับ เป่าซ้ายแบบเต็มกำลังครับ ห้าตัวเรียงกันอย่างนี้ บลับ โอ้โห หายเป็นแถบ เพต้าสองดาวที่มีตัดเลือดแถมโอมาใจเปิดมาเป่าเลย มีแรงเบเกอร์นำวิถีให้ สบายฮะเกมนี้ อ้าว ไอ้เหี้ย พูดปุ๊บกูโดนปั๊บ ไอ้อย่างวะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ถือว่า ถือว่าให้ก่อน ให้ก่อน combo เรามันยังไม่ครบ เนี่ยมันสามนอแมนอยู่เลย จริงหกนอแมนนี่ต้องขึ้นให้ไวนะ แม่ง แม่งหาไม่ได้ บัตเตอร์ไฟมา ไข่ตัวหนึ่งบัตเตอร์ไฟขอหน่อย มันจบจบไป อัพเวลเก้าไปเลย ไม่เจอ โอเค ผมลง assassin เพิ่มไปนะครับ
I can bench press forty gold bars.
รีหาแม่ง อุ๊ย อุ๊ย เจอแล้ว เอาบัตเตอร์ไฟลง โอเค ซื้อเทน
Justice reigns supreme.
โห แต่ว่าผมเอาเทนลงแทน ผมเอา เอาเทนลงแทนไอ้นี้ไม่ได้แล้ว โอเมนไม่ได้ ไม่ทัน ตอนนี้ก็เป็นสีฟอร์เรนไปก่อนนะครับ combo เราตอนนี้เป็นสีฟอร์เรนสี support นะฮะ แต่ถ้าหากว่าเราเอาทางด้านของเทนลงแทนโอเมน เราจะได้ทางด้านของหกนอร์แมนแทนนะ แต่ว่าดีแลกนี่สำคัญเลยนะครับ เป็น key ของ combo นี้เลย เพราะมันจะทำให้เชื่อมกันทุกเผ่าเลย ไม่ว่าจะเป็นสี่ support หรือว่าหก นอแมน สี่ ฟอร์เรนอะไรอย่างเงี้ย ดีแลกเป็นตัวเชื่อมหมดเลย เซฟิล่าครับ รู้สึกเหมือนมันจะกระตุกว่ะ เดี๋ยวผมอาจจะต้องออกเข้าเกมใหม่
Knights, to me!
เหมือนแอนิเมชันมันจะหายไป ผมเล่นมานาน ผมจำได้ การกระตุกเมื่อกี้บ่งบอกว่าแอนิเมชันกำลังจะหาย เดี๋ยวผมออกเข้าใหม่สักครู่เดียวฮะ
A few moments later.
กลับมาแล้วครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะว่าไอเทมที่ได้มาคืออะไรนะฮะ นาคอสอีกหนึ่งตัว รีโลหนึ่งที ฟอเรนติโนสองดาว ที
Don't worry.
โอเค
Master of the
เราต้องสับหมากขึ้นลงอีกครั้งนะครับ เพื่อให้ไอเทมมันกลับมานะฮะ
To me!
ได้มาเป็นอมยิ้ม โอ้โห กู โอเค เฮ้ย สวยอยู่นะ อันนี้ไกอา ไกอาให้เทนดีกว่านะ เออ อ่ะ ประมาณนี้ อุ้ย โอเมน แต่ว่าโอเมนเราไม่ได้ใช้เนาะ ปล่อยผ่านไป
I'll let my fists do the talking.
เอมิลี่เหรอ เอมิลี่ซื้อได้นะ แต่ แต่ แต่ก็ไม่ได้ใช้อยู่ดี เอมิลี่จะใช้ก็ต่อเมื่อเราได้แหวนมานะครับ แล้วก็เอาเอมิลี่ลงแทนฟลอเรนติโนนะ แล้วก็ใส่ม้าไว้เป็นตัวที่สิบเอ็ดนะครับ จะได้ Berserk ติดด้วย ซื้อไว้ก็ไม่เสียหาย หนึ่งเหรียญเอง ซื้อไปเถอะ นาคอลัม เออ ไม่ ไม่ไหวว่ะ ขายโอเมนทิ้งเลยแล้วกัน เอาตังค์ก่อน ลิเลียน่าด้วย อ่ะ โอเค เอ่อ แรงเบเกอร์อีกอัน น่าจะต้องก่อเกิดปะ ดีสุดละ แล้วอันนี้ให้ทางด้านของฟลอเรนติโนไป เพื่อแทงแรง อมยวยหัวคิ้ม อื้อหือ นาคอสสองดาว รีแลกอีกหนึ่งตัว เดี๋ยวไป
Aim.
เทนไปไหน
I can bench press forty gold bars.
วะ โอ้ ไม่เจอเทนเลยอ่ะ หนึ่งดาวอยู่เลย ไอ
I am the Ghost Walker.
อลิสก็ไม่เจอ แอนเนสก็ไม่เจอ โอเมนมึงก็มาบ่อยจังอะ แต่การวางหมากอย่างนี้เนี่ย เพต้าเราแบบว่าเป่าสวยเลยนะ อืม ปับ อุ้ย อูเทนมันเดินเข้ามาว่ะ ทำให้ position ของเพต้ามันเพี้ยนไปนิดนึง โอเทนมันเดินเข้ามาเป่าพลาดนะ อันนี้เป่าพลาด ม้าจะไหวหรือเปล่าครับ หนึ่งต่อเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งต่อหกอะ เฮ้ย หนึ่งต่อหกนะ ไม่ถามจริง โอ้ กูว่ามันไหว อุ้ย อุ้ย ตายหนึ่งชีวิต โอ้โห โอ้เสมอ แต่เป็นการเสมอที่เราคุ้มกว่านะครับหมากเหลือเยอะกว่า โอ้แล้วสวยเลยครับอลิสกับแอนเนสมาแล้วครับแพ็คคู่ เหลือแค่ดีแลกอีกหนึ่งตัวแล้วก็เทนสองตัวนะครับ combo เราจะเรียกได้ว่า complete ขั้นสุด combo เท่ปะเราสามารถเปลี่ยนได้นะ เอาเอมิลี่ลงแทนฟลอเรนติโนได้นะครับ แล้วก็ตัวที่สิบเอ็ดลงมาจะได้เชื่อม Berserk ด้วยนะฮะ เห็นไหมว่าตอนนี้มัน combo หกนอแมนสอง assassin สี่ support นะครับสองฟอร์เรน
Justice reigns.
หรือถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ย ก็สามารถเอาฟอร์เรนมาเพิ่มอีกตัวได้นะ ตอนนี้ผมเลื่อนทางด้านของอลิสขึ้นมาข้างบนนะครับ เพื่อให้เพต้าการันตีว่าเป่าซ้ายแน่นอน นี่แบบนี้ ปรับ เห็นไหม ต่อให้มี rank breaker สลับมาด้านซ้ายเนี่ย แต่ว่าระยะยังไงเพต้าก็ต้องได้เป่าเหลี่ยมนั้น ผมล็อกมงไว้แล้ว มีอย่างเดียวที่จะสามารถทำให้เปลี่ยนการเป่าของเพต้าได้ก็คือ assassin ที่จะกระโดดมาข้างหลังประชิดตัวนะเอ่อประชิดตัวเพต้าเลยทันที แต่ก็ยากละเพราะโดดมาบางทีก็ต้องไปโผล่ซ้ายสุดอยู่ดี แต่ก็อาจจะมีโอกาสโผล่ด้านข้างได้นะ แบบชิดตัวอย่างเงี้ย แล้วแต่ เพราะว่าผมปล่อยโบไว้ข้าง ข้างซ้ายของเพต้าอยู่
I can bench press forty gold bars.
ผมอยากได้ดีแลกหนึ่งตัวจังเลย ครับหายไปไหนก็ไม่รู้
What is my target?
เนี่ยผมเอาดีแลกขึ้นไปข้างบนหนึ่งช่องเห็นปะ
The future of Mist Island is in my hands.
แล้วก็ ดูว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาวางหมากกันยัง ไงนะครับ
What is my target?
แล้วเราก็โยกหมากให้มัน โดนตัวคีย์ของเขา
Don't worry, I
นะ
What is my target?
เป่าแบบเฟี้ยวๆ แป๊บ ฝั่งซ้ายทั้งทั้งฝูงล่วงไปดิม้าที่โดนตัดเลือด ถ้ามึงไม่ตายแปลว่ามึงโกง โอ้โห ตายเถอะพี่ม้า โอเคม้าแตกครับ เพต้าฮะตัวสุดท้าย โอ้ย ลิ้นเลียมันถึกจังวะ แต่เพต้าตัวสุดท้ายเรียบร้อยครับ ปิดไปหนึ่งบ้านนะฮะ อันนี้นี่แอนิเมชันมีให้ดูกันตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะ เออแอนิเมชันไม่หายด้วยเป็นไง เฟี้ยววะ ออกเขาเกมใหม่ <laughs> รู้ไงว่าแม่งค้างแน่นอนช็อตนั้นอ่ะ อ่ารอนี้เดี๋ยวเราจะซื้อ
Relax.
โอเมนเอาไว้ เอ้ยวอลขาดว่ะ
Not going to hurt you.
ซื้อไว้ก่อน เพราะว่าถ้ารอบหน้าได้ได้แหวนมาเนี่ย เราสามารถเล่นวอลขาดได้นะครับ แล้วก็เอาเอมิลี่ลงแทน อ่า ฟลอเรนติโน ฟลอเรนติโนมันเป็นตัวที่เก่งถึงแค่กลางเกมนะ ท้ายเกมสามารถเอาออกได้นะครับ ใส่เป็นเอมิลี่กับวอลขาดมันจะดีกว่านะ ให้มันติด Berserk แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่รอบนี้จะได้แหวนหรือเปล่าด้วยนะฮะ แต่เอาม้าลงตอนนี้เราก็ไม่มีสมุดเขียวอยู่ดีนะ ก็ อาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดีนะครับ อืม ผมบอกเลยว่า combo นี้ไม่ได้ขี้เหร่นะเว้ย ดูจากแต้มก็รู้แล้วว่าแบบเนี่ยขึ้นมาเป็นข้างบนสุดละ ยี่สิบเก้าเลือด ช่วงแรกอาจจะเป๋ไปหน่อย แต่กลับมาอร่อยได้อยู่เหมือนเดิม โอ้สาม combo ที่แตกต่างนะครับ นอร์แมน Element แล้วก็ Beast นี่เราตบ Beast ได้ด้วยเนี่ย ได้แหวนไหมฮะ ไม่ได้ครับ ตัดเลือดอีกอัน ให้ไซฟิล่าน่าจะดีนะ ตัดเลือดชิ้นนี้ ดีไหม ดี ดีแหละ เออ ส่วนซัฟฟ้าอันนี้ ให้นาคอสน่าจะดีที่สุด หรือไม่ก็ เออ แบบนี้ก็ได้ โอ้
I am the Ghost Walker.
โอเมนนี่มันมาบ่อยจังวะ โอเค ตามนี้แหละ ผมจะ item ให้ทางด้านของฟลอเรนติโนนะครับ
What is my target?
เพื่อให้ฟลอเรนติโนเนี่ย
What is
เปิดไปแทงเลยนะฮะ มีทั้งแรงไวเกอร์แล้วก็ซับฟ้า อืม เปิดแทงได้เลยหนึ่งตัว โอ้เสียดายแบบไม่ ไม่ได้แหวนวะ ถ้าได้แหวนมันจะเฟี้ยวกว่านี้ เมตาเป่า ยิง เฮ้ย ให้ตายเหอะม้าเฮียโอ้โห ตรงนี้ ม้าตัวเดียวล่อทั้งหมู่บ้านแน่นอน <laughs> ก็มีเกาะเกิด อ่า โหตีติดคลีด้วยโคตรแรงเลย โอ้เราไม่มีม้าแบบใครเขาอะแต่ว่า combo เราเราชนะได้นะ ผมว่า combo เราชนะได้ สมุดเขียวอะแต่ว่าเราไม่มีม้า เอาเป็นโอมาใจดีกว่านะ เออผมว่าเอาโอมาใจมาแล้วให้นาคอสได้เปิดลำ อาจจะไม่ได้เปิดลำหรอก แต่ก็มีโอกาสได้ลำอยู่ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาหน้าของตัดเลือดให้นาคอสด้วยเลย โอ้ดิไอ อืมม้าไม่เอาอ่ะ ปล่อยผ่านไปเถอะ ผมอยากได้ทางด้านของเทนมากกว่า
Battle is life.
What is my target?
โอ้โห ให้นาคอสเลยครับ พลังงานที่มี โดดไปเลยพี่ชาย ใส่ตัดเลือดให้ด้วย
What is
ข้างหลังนู้นน่ะ โอ้ วอลขาด เป่าเข้าไปเต็มข้ออย่างนี้ หกตัวโอ้โหหกตัวแน่นๆรู้จักมันเอาเราตายเลยว่ะ แต่เราเกิดใหม่ครับ เพราะมีเกาะเกิดนะ หน้าเวต้าเป่าไป แล้วตูดท้ายเทพยอนล่วงและฉี ติดผนังแล้วไม่รอดครับผม โอ้โห จบสวยฮะ เฮ้ย เพิ่งรู้เนี่ยว่าเหลือแค่สองคนแล้ว โอ้โห สวย เฮ้ย เอาเรื่องนะเนี่ยทำไปเล่นไป combo นอร์แมนเนี่ย มันตบ Beast ได้ง่ายเลยนะ เพราะ Beast มันเป็น damage ดี พี เอส ซะส่วนใหญ่ใช่ไหม เออ ยอนเยินที่เล่น อ่ากับบีทเนี่ยสู้เราไม่ได้โดนสะท้อนตายเอง สวยครับ อันนี้คือผลประกอบการนะฮะ อันดับหนึ่งใน rank Conqueror ครับผม เอาเรื่องว่ะหกนอแมน ถ้าเพื่อนทางบ้านชอบนะ ก็ลองเอาไปเล่นกันได้นะสำหรับ combo นี้นะ ผมก็รู้สึกว่ามันมันก็ไม่ได้กระจอกเหมือนตอนแรกที่คิดเอาไว้เนี่ยนะครับ ตอนแรกมันกระจอกมากเลย แล้วก็นี่เราตบบีทเกือบทั้งบ้านเลยเนี่ย บีทกี่บ้านวะโคตรเยอะอะ ตัวหมากก็ตามที่เพื่อนเห็นเลยนะครับดิแลกบัตเตอร์ฟลายเพต้านาคอสเซฟิล่าอลิสอันเนสฟอเรนติโนนะครับ แล้วก็ดาซี่เทน สามารถเปลี่ยนฟอเรนโนเป็นเอมิลี่ได้นะ ถ้าหากว่าจะเล่นม้า แต่ถ้าอยากเล่นสี่ฟอร์เล่นนะครับ ก็เอาโอเมนมาแทน ตัวที่ สิบเอ็ด นะ ประมาณนี้